สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาท่านมาชม ผ้าซิ่นตีนแดงผ้าไหมนาโพนะคะ ลายนกค่ะ ลายนกสีเขียวค่ะ เป็น ผ้าซิ่นตีนแดงที่กำลังทอ นะคะ ของ ยายแดงเป็นเจ้าของค่ะ มารับชมไปด้วยกันนะคะ
แม่ของน้ำผู้ใด
อันนี้เอิ้นลายนกดิ
ลายนก
ลายนกบวกกับลายหยัง
นพเก้า
โอ้ลายนกบวกนกพระเก้า
ตีนเป็นนพเก้า
ทั้งตีนเป็นนกพระเก้าเอิ้นทั้งตีนบ่นี่
อันนั้นทั้งตีนเพียทั้งตีนอันนี้ทั้งหัว
โอ้ทั้งหัว
นพเก้ากับหัวตีนกับนพเก้ากับต้นสน
โอ้
อันนี้ยักษ์
นพเก้า
แมนนพเก้าตีนเป็นนพเก้าหัวเป็นนพเก้าแต่ว่าตีนนี่ตีนแท้ๆนี่เป็นต้นสน
อืม อืม
ตีนยอดลงเป็นต้นสน
จากตรงละหกเนี่ยจากตรง
30จ้า
30ตรง
30 ตรง
แม่ เป็นสิแล้วเป็น
ปีละ
ฮะ
ปีละค่ะ
โอ
ถ้าเพิ่นไว้กับค่าเดียวแหละแต่ของซ่าคันมันไว้กับค่าเดียว
้ 30ตรงเหลืออยู่จากตรงขายเบิดแล้ว <laughs> นะ
ตัดไปน้ำขายไปน้ำ
ตี
เดี๋ยวอยู่20ตรง
เหลืออยู่20ตรง
ขายไปได้10ตรง
โอ้ยรายได้ดีเนาะตำหกเดือนนี้เนาะ
ได้ดีแต่ก็ใส่ดีค่ะ
ใส่ดีดีกว่าไปยืมดีกว่าไปกู้ยืมตัวเนาะใส่หางเจ้าของเนาะ
แม่ พอได้ใส่ คันมันว่าตำเก่งก็จะได้ฝากนะท่านไปตำบ่เก่ง
โอ้ได้ฝากเก็บไว้นะ
ว่าถ้าเป็นผู้ใดตำเก่ง
เออ
ของฟ้าทันปากพอดี
ตำไปเรื่อยๆแหละเนาะก็บ่ได้เร่งรัดปานนั้น ขายตรงเท่าใดซุมื้อเนี่ย
ขายตรง2,000
2,000ติ เออเขาเทียบพี่น้องเพิ่นอยากได้เด้เพิ่นหาโทรเพิ่นโทรมาถามเด้
โทรมาค่ะขายตรง 2,000
ตรง 2,000บอกเบอร์โทรเพิ่นแหน่หาเทียบเพิ่นอยากโทรมาถามเจ้าว่าเจ้าขาย ผ้าไหมบ่สินะ
087
087
244
244
9360
9360โอ้หาเทียบเพิ่นอยากได้ อยากถามว่ามีรายใดแหน่หาเทียบเพิ่นอยากรู้อยากเห็นเนาะ สีเขียวสวยเด้ล่ะข้อยว่านะ
มันก็เพิ่นเพิ่นมาถามเพิ่นบ่ซื้อข่อยเด้เพิ่นมาถามจ้างข่อยตำ
ติ
ทางฉันบ่อีเปว่าจะลงเป็ดที่ตอนใดน้ำปีท้องน้ำไผว่า
เออ
เพิ่นเบิ่งแล้วบัดนี้อีเปเขาก็ผู้ฮู้จัก
เออ
เพิ่นมาถามว่าเจ้าเพิ่นว่าเจ้าฟัดหูดีเพิ่นอยากจ้างตำพะนะ
อืมติ
ข่อยว่ามันไกลโพข่อยเลยก็ตำสินะ
โอ้
ของเราของ
ถ้าตำเพิ่นก็สิมาเฮาตำอยู่บ้านพี่ดัวมา
แม่นะไม่ตำที่ล่ะแต่ว่ามัน ตำเจ้าของเอาซั่นเนาะ
เออตำหางเจ้าของก็บ่มีเวลาแล้วเนาะ
เพิ่นว่าฟัดหูดีตำบ่
บ่
ตำตำให้จักหน่อยแน่ซั่น
ติ
เพิ่นว่าฟัดหูฟัดดีแท้
มันฟัดดีมันก็แน่นดีเด้อเนาะ อันนี้ฟื้มเท่าใดฟื้มเจ้านะ
รักษาดีใจ ถึง42
42โอ้
แต่มันก็หนาดีของคนที่หานั้นฟัดดี
โอ้มันหนาย้อนฟัด
อยู่กับฟัด
หลายเที่ยว่าติ แล้วสอดหนึ่งก็ฟัดตั้งแต่3เที่ย นี่โอ้มันได้หนาดี
นะคะกับสามมากับสี่นะคะกับห้าแล้วแต่จังหวะเพราะจังหวะเพราะเขาแล้วกับเศร้า
อืม บ่จับเบิ่งแน่
หน้านาเด้อ
โอ้ หนาดีอยู่ดอก โอ้อยากนุ่งเนาะอยากนุ่งลายสีเขียวๆนี่ ลายเดียวกันเบิดติจนจบหูก
บัวไปเรื่อยๆ
สีเดียวกัน
คนละสี
ติแต่ว่ามีลายเดียวกัน
มีคนละลายไปเรื่อยๆ
มีคนละลายกันโอ้ ต้องถามเบิ่งลายต่อไปเรื่อยๆเด้อซั่นนะลายหนึ่งมีจักผืน
ลายหนึ่งมีสี่ผืน
โอ้
อันนี้ก็ต้องสองผืนนะ
โอ้ถ้าเขาซื้อเป็นคู่เลย
จะขายเป็นกระโคกันนะ
คู่หนึ่งจักบาท
4,000นะ
คู่ละ4,000
เงิน
โอ้
ก็4 เมตร
4 เม็ดเม็ดละพันเนาะ มันก็สวยแล้วผ้าไหมแท้ ไหมแท้ไหมแม่นไหมเลี้ยงบ่
ไหมแท้เด้อไหมแท้เลยไหมเลี้ยงเลยนะ ไหมอีสานเลยนะ
อืม
ไหมแท้มันลำบากเลย ซอกข่อยไว้ผู้เกี้ยงให้ข่อย
เตี้ย
ลำบาก
เอาเท่าคุณบ่เก่งเนี่ย
ซอกข่อยจิตปั้นอันหัวข่อยปั้นก็ไม่ได้มันยุ่ง ไหมแท้มันเฮ็ดยาก
โอ
ถ้าไหม้ร้านถ้าไหมซื้อลำร้านค้ามันเฮ็ดง่าย
เตี้ย
อันนี้ตัวสิมาแกงตัวสิมา
อันนี้เคลียร์เจ้าของนี่ยอมเองคือซื้อเอา
สร้างเราแค่ไม่จูน
โอ้
ของแท้ให้กันไม่จูน
ไหมแท้คือกันแต่ว่าหั่นเฮ็ดเขาเฮ็ดสำเร็จไว้แล้วว่าติ
ไม่จูน
เป็นไหมจูน
ไม่จูน
จะ ก่อนสิฮอดลงนานี่ก็ได้หลายหูกด้วยเนาะบ้านเฮาเนาะ ช่วงนั้นได้ไปขายบ่ที่ท่านเสด็จน่ะ
บ่ เพิ่นให้จดซื้อหลวงแต่ร้านหลวง ทางร้านเพิ่นเข้าไปขาย
อ๋อ
มีทางร้านเข้าไปมีแต่ร้าน
ลาดมารับไปติ
ทางร้านเพิ่นไปเพิ่น ผู้เพิ่นกินหลายๆเพิ่นมีลงกลุ่มลงหยังเพิ่นเป็นกลุ่มกันไหม
อ๋อ
เจ้าของบ่อยากเข้ากลุ่มบ่ได้เข้ากลุ่มเพิ่น
อ๋อ
เฮ็ดขายตาม
อ๋อบ่ได้เข้ากลุ่มอืม
ธรรมชาติ อันเพิ่นต้องเข้ากลุ่มสินค้าโอท็อปเพิ่นหมู่น่ะ
อ๋อ
มันมีกลุ่มโอท็อปแต่ละหมู่บ้านใช่ไหม
อ๋อ
ทำไมเถาจอดเดี๋ยวเขาโอท็อปน้ำเพิ่นน่ะ
อ๋อ
บุกมีน่ะ
อ๋อเจ้าของบ่ได้เข้ากลุ่ม
บอกไม่ได้เขาโอท็อปน้ำเพิ่น
อ๋อ
ต้องไปอบรมต้องไปเห็นอย่างที่นะไปบ่ได้น้ำเพิ่น
อ๋อบ่มีเวลาไปนำเพิ่น
เพิ่นมีละอ่อน
อืม
หลาน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ